ประธานกองตรง มือลง กองนั่ง
ลูกเสือ เชื่อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบาทลง พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมรี ทรงปราณีขอเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสา อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติศาสนา ทรงสั่งสอนสัมภกิจ วิทยา เป็นอาภา ของพุทธ พุทธยิ่งไกล ดังดวงจันทร์ พระอาทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบสมสมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยด้วยราช ไม่คลาดเอ่ย
กอ ยืน
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารีพี่น้องลูกเสือเนตรนารี และท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธี ถวายราชสดุดี พระบรมราชานุสรณ์รัชกาลที่หกในวันที่ยี่สิบห้า วันนี้ เมื่อวันที่ยี่สิบห้า สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เป็นเวลาแปดสิบแปดปีล่วงมาแล้ว ที่ประสงค์นิกรชาวไทยทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คณะลูกเสือไทยต้องพบกับความเศร้าโศกอันยิ่งใหญ่ที่ต้องสูญเสีย องค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงผู้ทรงพระปรีชาสามารถ ประกอบคุณงามความดีให้แก่ประเทศชาติและประชาชนชาวไทยอย่างมหาศาล คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ลูกเสือทั่วประเทศ ได้เดินทางไปชุมนุมกันณสถานที่อันเป็นศูนย์กลางต่างๆเช่น ที่ว่าการอำเภอโรงเรียนเพื่อร่วมกันแสดงความไว้อาลัยและรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อคณะลูกเสือไทย อย่างเช่นวันนี้ของทุกปีก็เช่นเดียวกัน ในโอกาสที่พี่น้องลูกเสือไทยได้มาชุมนุมกันในวันนี้ และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเดือนพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด รวมพระชนมพรรษาได้สี่หกพรรษา พระองค์ได้เสด็จไปศึกษาที่ทวีปยุโรปทรงเชี่ยวชาญทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ทรงเป็นที่กวีเอก ทรงพระราชนิพนธ์โคลงฉันกาบกลอน บทละครพูด บทละครร้อง ได้ทำการบำรุงพัฒนาบ้านเมือง ทรงได้ดำเนินกิจการต่างๆว่าไว้มากมายจนประเทศไทยเจริญทัน กับต่างประเทศเช่นด้านการศึกษา เริ่มการฝึกหัดครูชายหญิงตั้งโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย และทรงตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขยายการศึกษาไปทั่วประเทศที่เรียกว่าเทศนาเสือป่า และทรงพระนิพนธ์หนังสือเรื่องพระเจ้าตรัสรู้แล้วได้อะไร ด้านการปกครอง พระองค์ทรงเป็นนักประชาธิปไตยริเริ่มฝึกหัดให้ข้าราชการ บริพารที่ใกล้ชิด ได้ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการปกครอง ทรงสร้างดุสิตธานี และได้ประกาศให้มีนามสกุลขึ้น ด้าน การรบ ทรงฝึกหัดวิชาทหารแบบยุโรปทรงตั้งกระทรวงทหารเรือและกองทัพอากาศ ด้านการรถไฟ ได้จัดทางได้จัดสร้างทางรถไฟ ไปจนจดประเทศมาเลเซีย สายเหนือถึงเชียงใหม่ และก็ได้สร้าง ด้านการลูกเสือ พระองค์ทรงพระราชทานขนมลูกเสือไทยได้ตราพระราชบัญญัติลูกเสือขึ้นเมื่อที่หนึ่งมกราคม สองสี่ห้าสี่ และได้เห็นแบบอย่างมาจากประเทศอังกฤษ ได้ดำเนินการฝึกเยาวชนตามหลักการของลูกเสือนานาชาติ จนกิจการลูกเสือของไทยเราได้เจริญรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่นตราบเท่าทุกวันนี้ ด้วยเหตุที่พระองค์ได้ทรงประกอบคุณงามความดีไว้แก่ประเทศชาติมากมาย ราชการประชาชนและนักเรียนจึงได้ยกย่องพระเกียรติคุณท่านว่าพระมหาธีราชเจ้า ปีนี้ ลูกเสือโรงเรียนมัธยมวชิรภูมิพร้อมกับผู้กำกับ ต่างก็ไว้อะไรและก็ได้มาจัดกิจกรรมเพื่อระลึกและปฏิบัติตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ เพื่อให้พี่น้องลูกเสือไทยของเราได้เจริญรุ่งเรืองและท้ายที่สุดนี้ ขอเชิญชวนลูกเสือทั้งหลาย กระทำมนสิการคือสงบนิ่งกำหนดใจ น้อมเกล้าถวายเคารพและอาลัยยิ่ง แด่พระองค์ท่านอีกครั้งหนึ่งจำนวนเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับ